สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Indie Channel นะครับวันนี้ผมก็มาบอกวิธีนะครับการ หาเงินฟรีนะครับ ในแอป True Wallet นั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับแอป True Wallet เนี่ยเขามีโปรโมชั่นนะครับ กดสุ่มเงินฟรีนะครับ4ครั้งนะครับผมมาดูกันเลยครับว่าทำอย่างไรนะครับสำหรับคนที่มีแอป True Wallet แล้วนะครับก็ รอแป๊บหนึงนะครับจะบอกสำหรับคนที่ยังไม่มีก่อนก็เข้าไปโหลดที่ Play Store นะครับหรือว่าจะโหลดเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างก็ได้ครับมาโหลดนะครับ กดที่ลิงก์ผมก็จะพามาหน้านี้เลยนะ เราก็ทำการติดตั้งโหลดและติดตั้งให้เรียบร้อยนะฮะ แอปก็มีนิดหน่อยครับประมาณนี้แอป True Wallet คืออะไรก็คือเป็นธนาคารกลางของ True Money นั่นเองนะ ตอนนี้ก็ใช้ซื้อของใน 7-Eleven ได้นะครับก็สะดวกมากเลยนะ ไม่ต้องพกกระเป๋าตังค์แล้วนะ เป็นไงครับ ก็นะครับวิธีเติมเงินเข้าเน็ตนะก็ได้หลายช่องทางนะ